ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่สปปลาวครับ อยู่แขวงสะหวันนะเขต ฝั่งตรงข้ามจังหวัดมุกดาหารครับนี่ครับบรรยากาศที่เราเห็นนี้เป็นแพเมืองฟ้าครับ เป็นแพร้านอาหารชิลๆอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศ ภายในแพครับนี่ครับ ก็จะมีแสงสีเสียง โต๊ะให้เรานั่งดื่มกินข้าวชิลๆฟังเพลง กินบรรยากาศ แม่น้ำโขงครับ ก็เป็นบรรยากาศ ภายในร้านแพเมืองฟ้าครับท่านผู้ชมครับ
ทนไม่ไหว ฉันเธอไม่มีความหมายฉันฉันไม่มีเยื่อใย ฉันใจฉันตัดเธอได้ง่ายได้ เสีย
ก็เป็นบรรยากาศผู้คนมาดื่มมาทานข้าวครับ ชิวๆที่ แพเมืองฟ้าครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็มาเป็นครอบครัวครับ ส่วนผมก็นี่แหละครับ เมนูเครื่องดื่ม ประจำสปปลาวที่ผู้หญิงชอบดื่มครับ เขาเรียกกันว่าเซอร์มาบี้ครับ เป็นกลิ่นแอปเปิลเชอร์รี่อะไรก็ว่ากันไปครับอร่อยครับ จะออกเหมือน feel แบบ สบายบ้านเราครับ ก็บรรยากาศครับ ท่านผู้ชมครับ ก็นั่งฟังเพลงชิลๆไปเรื่อยๆครับ ถ้าผู้ชมอยากไปต่อที่ไหนก็ค่อยว่ากันไปครับ ที่นี่เหมาะกับตอนช่วงค่ำครับ นี่ครับเจอสาวลาวน้องก็ลาวขายหวยครับ วันนี้หวยออกก็ จัดซะหน่อยครับเผื่อได้ สี่ร้อย ล้านครับ ก็เงิน สี่ร้อย ล้านก็เอา เรทตอนนี้ หกร้อยห้าสิบ หาร สี่ร้อย ล้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หวยที่เราซื้อครับ มาลุ้นเลขรางวัลสองตัวครับ ว่าจะออกอะไร เผื่อมีโอกาสฟลุกครับ ได้เงินประมาณหนึ่งล้านกีบ ก็ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็สำหรับวันนี้สบายดี สวัสดีครับ